โอเค วันนี้เอาแค่นี้ละ สลักคานสองข้าง ยกเกียร์ลงเปลี่ยนผ้าคลัตช์เสร็จแล้ว ทำเบรกได้สองล้อหน้า ต่อไปวันพรุ่งนี้จะทำสองล้อหลัง วันนี้จะมาเสนอ ศัพท์ช่างวันละคำนะครับ ศัพท์ช่างวันละคำเลยเด้ น็อตป่า น็อตป่า เหล็กป่า นี่น็อตป่า น็อตป่า <laughs> น็อตป่าก็คือน็อตที่หาที่ใส่ไม่ได้ มันก็สมควรจะเข้าป่า <laughs> ไอ้ชิบหาย มึงอย่าพากันทำนะเว้ย ไอ้เหี้ย อันนี้ไม่ใช่น็อตป่านะ ผมเอามา เก็บเอามาสำรองมาใส่ ผมขี้เกียจหาของแท้มันหายไปไหนไม่รู้ น็อตผมเยอะ หยิบไหนมาใส่ก็ได้ นี่ช่างใหญ่ผม <laughs> นอนหลับ ช่างใหญ่ผู้ควบคุมงานก็นอนหลับเฉยเลย เอ้ย นายพี่ กลับบ้านเร็ว จะกลับบ้านไหมเนี่ย <laughs>